Kick Off รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และการเผาในที่โล่งนะครับ ตั้งเป้าลดพื้นที่ไฟไหม้ลงร้อยละห้าสิบ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่สนามฟุตบอลสถาบันนวัตกรรมด้านป่าไม้จังหวัดแพร่ นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ครับ เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก ระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เพื่อเน้นย้ำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญ และก็ประสานความร่วมมือในการดำเนินงานป้องกันและแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควัน การแจ้งทุกหน่วยงานรณรงค์ให้ประชาสัมพันธ์ให้ชุมชนงดเว้นกิจกรรมการเผาทุกประเภทที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนโดยรวมนะครับ โดยมีข้าราชการพนักงานประชาชนจิตอาสากว่า สี่ร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรมครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวว่าสาเหตุสำคัญของการเกิดไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กส่วนใหญ่มาจากฝีมือของมนุษย์ในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดแพร่ได้มีเป้าหมายในการลดพื้นที่ไฟไหม้ลงร้อยละห้าสิบจากปีที่ผ่านมาโดยมุ่งเน้นการเฝ้าระวังก่อนการเกิดเหตุการเข้าถึงพื้นที่ด้วยความรวดเร็วมีความแม่นยำในข้อมูลจุดเกิดไฟไหม้สำหรับผู้ที่ยังฝ่าฝืนอาจจำเป็นต้องมีการบังคับใช้กฎหมายและในปีนี้จังหวัดแพร่ได้กำหนดห้วงเวลาการเผาตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายน รวมเป็น เจ็ดสิบหก วันค่ะ